สวัสดีครับทุกท่านครับอยู่กับช่อง PTLIFE Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ใน part ที่ 3 ของการทำความรู้จักกับเครื่องมือในโปรแกรม Photoshop นะครับ ก็จะมารู้จักกันในวันนี้ก็คือในส่วนของ Spot Healing Brush Tool นะครับ Healing Brush Tool ตัว Patch Tool Content-Aware Move Tool แล้วก็ตัว Red Eye Tool นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมจะพามารู้จักก็คือในส่วนของ Brush Tool นะครับ Pencil Tool นะครับ Color Replacement Tool แล้วก็ตัว Mixer Brush Tool นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่จะเสริมมานะครับ ก็ในเรื่องของ Clone Stamp นะครับ แล้วก็ Pattern Stamp นะครับ วันนี้ก็จะมารู้จัก 3 ตัวนี้นะครับ คร่าวๆนะครับ เกี่ยวกับการทำงานแล้วก็การใช้งานเครื่องมือนะครับ ตัวแรกนะครับในส่วนของ Spot Healing Brush Tool นะครับ จริงๆมันเป็นการแก้ไขพื้นผิวของวัตถุนะครับ ที่มีในภาพของเราโดยที่โปรแกรมเขาจะคำนวณให้อัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาตั้งค่านะครับ ในส่วนของการตั้งค่าก็จะมีเรื่องของ Size นะครับ ก็จะเป็นขนาดของตัวเครื่องมือนะครับ ตัว Hardness นะครับ ความหนักเบา แล้วก็ Spacing คือระยะนะครับ ความต่อเนื่องของเครื่องมือที่เราเอามาใช้นะครับ ยิ่ง spacing เยอะนะครับ ระยะห่างของช่วงที่เราลากนะครับ ก็จะยิ่งมีความห่างนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับเรามาดูที่ผิว Apple นะครับ มันมีจุดขาวๆเห็นไหมครับ บริเวณผิว Apple นะครับ ผมจะใช้ตัว Spot ตัวนี้นะครับ Healing Brush Tool นะครับ ในการทำให้จุดมันลดน้อยลงนะครับ คร่าวๆแล้วกันนะครับ ผมก็ตั้งขนาดตามที่ผมต้องการ แล้วก็ความหนักเบานะครับของตัวเครื่องมือนะครับ แล้วผมก็มาคลิกนะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ว่าจุดบนผิว Apple มันจะหายไปนะครับ บางครั้งก็จะมีจุดบริเวณผิว Apple เพิ่มเข้ามานะครับ โดยที่โปรแกรมมันจะเป็นคนคำนวณให้นะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเห็นภาพชัดเจนนะครับ แบบนี้ นะครับ ส่วนเครื่องมือถัดมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Healing นะครับ เป็นการแก้ไขเฉพาะจุดนะครับ โดยที่ไปเลือกจุดสี อีกที่หนึ่งในภาพนะครับ แล้วมาแก้ไขอีกจุดหนึ่งนะครับ การตั้งค่าก็มีลักษณะเหมือนกันนะครับ กับตัว Spot เมื่อกี้ นะครับ แล้วก็เลือก Size นะครับ เลือกความหนักเบานะครับ เลือก ระยะนะครับ Spacing นะครับของเครื่องมือ แล้วเราก็ มาแก้ไข วิธีการแก้ไขนะครับ ก็ ใช้ปุ่ม Alternate นะครับ เลือกจุดที่เราต้องการนะครับ กด Alternate ค้างไว้ เห็นไหมครับ มันจะมีลักษณะของวงกลมเล็กๆ เห็นไหมครับ แล้วก็เลือกจุดที่เราต้องการนะครับ ผมเลือกด้านล่างนะครับ กด Alternate ค้างไว้นะครับ คลิก1ครั้ง นะครับ แล้วก็ เห็นไหมครับ มันจะดึงพื้นผิวตามขนาดของเครื่องมือมาให้เลย นะครับ แล้วเราก็เลือกไปวางในจุดที่เราต้องการจะ วางนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ นะครับ อันนี้น่าจะชัดเจนนะครับ ผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ นะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนตำแหน่งนะครับของพื้นผิวได้นะครับ คลิกเสร็จเราก็ เลือกมาวางเห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็หวังว่าจะเอาไปประยุกต์ใช้ในการ ทำภาพนะครับ แก้ไขภาพนะครับ ส่วนเครื่องมือถัดมานะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ Patch Tool ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการ แก้ไขภาพที่เราไม่ต้องการจะให้มีส่วนนั้นอยู่ อย่างเช่น ในรูป Apple รูปนี้นะครับ มันมีส่วนที่ ไม่สวยนะครับ ไม่เข้าพวกอยู่ ผมต้องการที่จะทำให้ตรงนี้มันกลับมาเนียนเหมือนเดิม นะครับ ผมก็ คลิกค้างคุมบริเวณที่เราต้องการจะแก้ไขนะครับ มันจะขึ้นเส้นปะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ เลื่อนเส้นปะคลิกลากไปนะครับ ไปวางในจุดที่เราต้องการที่จะเอามาแทนที่นะครับ โปรแกรมก็จะดึงส่วนนั้นมาให้อัตโนมัตินะครับ เห็นไหมครับ หรือส่วนนี้ที่ผมต้องการที่จะแก้ไขนะครับ ให้มีโทนใกล้ๆกัน ผมก็ดึงออกมานะครับ วาดคุมเสร็จแล้วก็ ดึงมานะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะทำให้ภาพของเราดู เนียนขึ้นนะครับ เป็นการแก้ไข ในจุดที่เราต้องการที่จะทำให้มัน ดูกลมกลืนกับพื้นผิวเดิมนะครับ เครื่องมือตัวนี้จะใช้สะดวกนะครับ แล้วก็ใช้ง่ายนะครับ โดยการวาดคุมพื้นที่ที่เราต้องการจะแก้ไขแล้วเราก็ ลากไปนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้นะครับ ส่วนถัดมานะครับ จะเป็นเรื่องของ Content-Aware Move Tool นะครับ ก็คือเป็นการ เคลื่อนย้ายในบริเวณที่เราวาดคุมนะครับ แบบนี้นะครับ ผมเลือกตรงนี้ขึ้นเส้นประปุ๊บ ผมคลิกค้างครับ แล้วลากไป เห็นไหมครับ มันจะเอาส่วน แล้วตรงนั้นไปด้วยแล้วกด Enter นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเอาส่วนที่เราลากคุมไปนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้เลย เห็นไหมครับ ใช้ในการย้ายพื้นที่ที่เราลากคุมไปนะครับ ไป ทั้งหมดเลยที่เราคุมไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนถัดมานะครับ จะเป็นเรื่องของ Red Eye Tool อันนี้จะเป็นการแก้ไข ตาแดงในภาพนะครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้แก้ไขตาแดงในภาพ ผมจะยกตัวอย่างให้ชัดเจนนะครับ ผมจะเปิด ใบหน้าคนที่มีดวงตาเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ แล้วใช้เครื่องมือ นะครับ เครื่องมือตัว Red Eye Tool นะครับ คลิกค้างไว้คุมบริเวณดวงตานะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ เห็นไหมครับว่าโปรแกรมมันจะแก้ไข บริเวณพื้นที่ดวงตาที่ มี สีแดงให้นะครับ คุมให้ครอบพื้นที่ที่เราต้องการจะแก้ไขนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะแก้ดวงตาที่เป็นบริเวณ Red Eye ให้นะครับ ประมาณนี้